อยากจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะ ฉันชอบที่ที่คอยเลี้ยงดูโคซากุแห่งนี้นะ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่มารวมกันทุกท่าน
ครับ
สบายดีไหมคะ สบายดีครับ ถ้าอย่างนั้นก็ขอโทษที่ทำให้ทุกท่านต้องรอนาน
ไม่เป็นไรครับ
จากนี้ไปขอเปิดงานวิวาห์หมู่บ้านครั้งที่หนึ่งค่ะ
ดีครับรออยู่แล้วครับ
ไม่ต้องเกรงใจนะคะเชิญไปพบกับคู่แห่งพรหมลิขิตได้เลยค่ะ
ไม่เกรงใจอยู่แล้วครับ กินรอก่อนไหม
หิวมากเลยดิ
ก็อร่อยนี่ก่อน
เรื่องที่น่ายินดี <laughs>
ได้ ขอไปที่รอครับ
โคซากุนายช่วยเข้าร่วมงานปาร์ตี้ด้วยได้ไหม
ฮะทำไมอ่ะ
มีแขกคนหนึ่งที่ท่าทางจะเล่นด้วยยากยากอ่ะ
เออ
ช่วยขังแยกไม่ให้ปนกับผู้ร่วมงานคนอื่นที
เอ๊ะขนาดพี่ซึคาสะยังบอกว่าไม่ไหวเนี่ยแย่ขนาดไหนกันล่ะเนี่ย
ดูยังไงก็โกงอายุกันเห็นเห็นน่ะ ถึงจะบอกว่าผู้หญิงแบบไหนก็เข้าร่วมได้ แต่แบบนั้นน่ะก็เกินไปหน่อยนะ แล้วก็นะ เออเดี๋ยวเห็นก็รู้เองล่ะ เจอแล้วอย่างนั่นไง
ไหนดูหน่อยสิ เยอะ อะอาจารย์เบกกี้ททททำไมถึงมาอยู่ที่นี่แล้วแล้วแล้วทำไมถึงสภาพเป็นแบบนั้นล่ะเนี่ย
คนรู้จักเหรอ
เออ เออ เอออาจารย์ที่ปรึกษา
งั้นก็พอดีเลย
อืม
ฉันฝากด้วยนะ
อ้าว โอ้ย เอออาจารย์เบกกี้ เป็นอะไรไปนะครับทำไมถึงเหี่ยวโอ้ยเออผอมแห้งแบบนั้นนะครับ
Anti-aging
ฮะ
เคล็ดลับแห่งความเยาว์วัยเซลล์ต้องกระตุ้นด้วยความหิวอดอาหาร
เออคือผมไม่ค่อยเข้าใจเลยนะครับอาจารย์เบกกี้จะสร้างความสาวเอ้ยไม่ไม่อยากจะกลับไปเป็นสาวและอดอาหารอย่างนั้นเหรอครับ จะได้ไปนิพพานก่อนหลับไปสาวละมั้งเจนะ
ไดเวอร์เจ้าค่ะ เธออุตส่าห์ทนเอาไว้แท้ๆแต่ก็กินเข้าไปซะแล้วรับผิดชอบเลยนะ
ไม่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 เล่นหูเล่นตากับผมไปมันจะได้อะไรขึ้นมาล่ะครับ
จริงด้วยสิไม่ไหวเลยเนาะ เออคือว่าขอฉันนั่งข้างๆได้หรือเปล่าคะเออ
<laughs> ใช่เออ อ๋อครับเชิญเลยครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ นั่งนิดก็คิดเรื่องเซ็กส์
เหงอ ตรงไปไหม
ใช่ใช่โดนบอกว่ากระโปรงนักเรียนสั้นเกินไปด้วยล่ะ
อายที่ถูกเห็นขายาวๆและต้องใส่ต่ำกว่าสะโพกตลอดเลยนะ
แย่แล้วเบกกี้โดนช่องว่างระหว่างวัยเล่นงานเขาซะแล้วเออรับอาหารไหมครับเป็นอาหารที่สมาคมแม่บ้านของหมู่บ้านไอโออีทำเลยนะครับ
<laughs> เออฮะ
อร่อยมากเลยค่ะเป็นรสชาติที่น่าคิดถึง
คิดถึงอาหารโรงเรียนขึ้นมานิดๆเลย
ทาสึตะอาเกะเนื้อวานเป็นไงคะ
เอ๊ะเนื้อวาน
เอ๊ะ
เนื้อวานเหรอ
เหรอ
เออ
วานกินได้ด้วยเหรอครับ
เป็นวัตถุดิบชั้นเลิศสินะคะ
เบกกี้
เยอะ
ดูเหมือนว่าเวลาที่ต้องใช้แล้วสินะถ้าไม่ตายนะ
ไม่จริงนะการตั้งท่าแบบนี้มัน
อาลาโฟไดเมนชั่น
เออ
ฟองสบู่ฉันยังไม่แตกตอนที่ยังสาวยังสดหมดจดน่ะตอนที่ไปดิ้นในดิสโก้ที่งี้ลำปองก็เจออาชีพคู่สีต่างขั้วแล้วก็แข่งกันกรึบเดียวหมดแก้วมีเพลงและหันษากับบรรยากาศที่ฟาซี่และซีเซลชื่นชอบที่ถูก
อะ อะไรกันนะ บรรยากาศรอบๆกำลังกลายเป็นยุคโชวะ
ง
กระตุ้นด้วยพลังของ imagine หรือชมเชยตัวเองจริงนั้นแล้วก็เห็นใจแล้วก็สบตามาซะ
งั้นผมขอตัวไปเอาเครื่องดื่มหน่อยนะครับ อย่า
อ่า สุดยอดไปเลยนะคะ
นั่นสินะครับ เอ่อ ทำไมคุณซาโต้ถึงมางานวิวาห์บ้านนอกแบบนี้ล่ะครับ การเกษตรเนี่ยไม่เชยเหรอครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะตอนนี้น่ะหนูเกษตรกรกำลังเป็นที่นิยมนี่คะผู้หญิงที่เข้าร่วมงานวิวาห์หมู่บ้านเองส่วนใหญ่ก็เล็งลูกชายคนโตของตระกูลเกษตรใช่ไหมล่ะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมล่ะเกษตรกรไม่ได้ร่ำรวยอะไรทั้งลำบากสกปรกแถมยังเป็นงานใช้แรงงานอีกอะ
แต่ว่านะการเกษตรนะยังมีความฝันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ความฝันเหรอครับ มาทำการเกษตรในบ้านนอกแบบเนี้ยในเมืองดูจะมีความหวังและความฝันเยอะกว่านะครับ
ไม่เลยต้องโหนรถไฟแน่นเอียดไปทำงานทุกวันต้องไปบริษัททุกวันทั้งโดนคุกคามทางเพศแถมโดนข่มเหงจากลูกค้าและทำยอดได้ต่ำแถมทำงานล่วงเวลา
อ๋อ เออ เออ
ถึงฉันไม่อยู่บริษัทก็ยังเดินหน้าต่อได้มันแค่ฟันเฟืองตัวเดียวเท่านั้นแหละ
เออ เออครับ
เธอละเข้าใจไหม
เออ
ความทรมานและความเหงานี่ไง
เออ ไง
เออ เพื่อนเธอเหรอ
เจ้านายค่ะ
ว่าที่ศรีภรรยาค่ะ
เอาล่ะทุกๆท่าน สนุกกันบ้างหรือเปล่า เพื่อให้สนุกยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
อะไรครับ
เราจึงจัดเกมมาให้เล่นค่ะ
ดีครับ
มาเล่นเกมสัญลักษณ์ครั้งที่หนึ่งกัน กฎนั้นง่ายมาก จับกระดาษขึ้นมา ถ้าได้ยินว่าให้ทำอะไรกับคนที่คิดว่าเป็นที่สุดในที่นี่ แล้วให้ชี้ไปยังคนที่คิดว่าใช่ค่ะ
เอ๊ะ
น่าสนุกดีนะ
ท่าทางน่าสนุกจัง
ถ้าเช่นนั้น หัวข้อแรก คนที่คุณ คิดว่าน่ารักที่สุดในงาน
เออ
ดูว่าแล้ว
โคซากุจะชี้ใครเหรอ
โคตันรีบเลือกสิ
ไม่ไม่ แหมแต่ว่าคนที่น่ารักที่สุดในจักรวาลจะต้องเป็นริ
แหมโคตันนี่แล้วก็ขี้อายจังเลยนะว้าย
ทุกท่านสนุกสนานกันขึ้นมาแล้วล่ะสิ เข้าสู่หัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่า คนที่คุณคิดว่าใจดีที่สุดในงานนี้
อือ โคซากุเหนื่อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะนวดให้เอง
โคตันขอแห้งแล้วล่ะสิท่าเดี๋ยวป้อนน้ำให้เองนะจ๊ะ
เออ เออเออขอบคุณ
ให้ยะ อ้าวนี่น้ำ
พี่บู
อ้าว
อ้าว
เออ
คนไหน
คนไหน
ด้วยไฟด้วย
เอาล่ะ หัวข้อต่อไป คนที่คิดว่าอวบที่สุดค่ะ
เอออุ๊ยตายตายมิโนปุโยะโกหกมันไม่ดีนะ
ลิงก็จิก็เหมือนกันแต่มาที่นี่ก็แต่กินแล้วก็นอนไม่ใช่หรือไงเล่า
สุดยอดคำถามในเกมสัญลักษณ์ครั้งที่หนึ่ง คนที่คุณคิดว่าแบนที่สุดในงานนี้ค่ะ
เออ
นี่นี่ริโกะคนที่แมนที่สุดมันต้องฉันสินะนะ
จุดสุดท้ายของท้ายสุดค่ะ จุดสุดยอดไคลแม็กซ์ ต่อไปเป็นหัวข้อสุดท้ายค่ะ คนที่คุณ
คนที่คุณ
คนที่คุณอยากได้เป็นเจ้าสาวที่สุดในงาน
โคซากุ
โคตัน คนไหน
คนไหน
ถึงจะถามว่าคนไหนก็เถอะ เออ
อืม
นั่น
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ
ทางางรอด
ให้ตายสิ เป็นคนที่ดื้อด้านจริงๆเลยนะ หนีแล้วหนีอีกอยู่ได้
ว่าก็ว่าเหอะสภาพแบบนี้มันหมายความว่ายังไงอะ
รู้กันอยู่ ถ้านายหนีอีกก็แย่สิ
แต่ว่านะถ้าจัดในศาลเจ้าต้องเป็นฮากามะไม่ใช่เหรอ
ที่เคยใส่ตอนมั่นใช่ไหมล่ะ ถ้าที่ศาลเจ้าเป็นชุดวิวาห์แล้วมันน่าสนใจมากกว่ากันนะ
มักง่ายไปแล้วมันเสียมารยาทต่อเทพเจ้าหลายองค์นะขอโทษเดี๋ยวนี้เลยอ๋อ อ๋อ อ๋อ
ขอยืมแรงนายหน่อยเถอะ ขอร้องล่ะ
เออ อยากจะถามอะไรสักอย่างนะ พี่ซึคาสะนะ ทำไมถึงกลับมาหมู่บ้านนี้ล่ะ ที่เคยออกไปเพราะว่าเกลียดหมู่บ้านนี้ไม่ใช่หรอ
เหมือนกันนั่นแหละ สุดท้ายแล้วน่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไรมันก็เหมือนกันนะ ตราบที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าไปที่ไหนก็มีเรื่องที่ไม่ชอบ ไม่ว่าทำอะไรก็รู้สึกหงุดหงิด
คนที่เคยทิ้งหมู่บ้านไปแล้วครั้งหนึ่งยังไงก็คงทิ้งอีกครั้งนั่นแหละ
การวิ่งหนีไปตลอดชีวิต อาจจะเป็นวิถีชีวิตอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ว่านะ ฉันคิดว่าควรจะเผชิญหน้ากับมันอีกสักครั้งดีกว่านะ โคซากุ แล้วนายจะทำยังไง
ผมน่ะ
จากนี้ไปจะเป็นพิธีแต่งงานของตระกูลฮาตะและตระกูลนากาซาวะค่ะ ก่อนหน้าที่บ่าวสาวจะปรากฏตัว เพื่อนสนิทของทั้งสองคน คุณคิโนชิตะ ริงโกะ และคุณเบคคินัสึมิ รับหน้าที่เพื่อนเจ้าสาวค่ะ และสาวโปรยดอกไม้ คือน้องสาวของเจ้าสาว คุณนากาซาวะทาคุมิ และคุณอากินะค่ะ จงจบเหตุจงห่างเหินจงออกไปจงกลับคืนจงตัดขาดจงพลัดพรากจงพังทลายจงล่มสลายจงวายป่วงจงล้มเหลวจงย่อยยับจงเบื่อหน่ายจงค้าคานจงละทิ้งจงพ่ายแพ้ ไปแต่งงานกันซะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อ้าวโอ้
เป็นอะไรมากไหม
เรียบร้อยแล้วไป
เอ้า
เฮ้เฮ้
ก่อนอื่นขอเชิญเจ้าบ่าวขอให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยค่ะ ต่อไปคุณมิโนริผู้เป็นเจ้าสาวจะเข้าสู่งานพิธีพร้อมกับคุณพ่อค่ะ
พี่จ๋าสวยจังเลยอะ
เจ้าบ่าวและเจ้าสาวการพบกันของทั้งสองนั้นเกิดขึ้นเมื่อคุณโคสกุยังเยาว์วัยเขาได้ย้ายตามพ่อแม่มายังหมู่บ้านไอโออิแห่งนี้ค่ะ หลังจากนั้นเป็นเรื่องที่น่าเสียใจคุณแม่ของคุณโคสกุได้เสียชีวิตลงค่ะผู้ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับคุณโคสกุผู้โศกเศร้าก็คือคุณมิโนริค่ะ
ใช่แล้ว คนที่คอยเป็นกำลังใจให้กับเรา
ผู้ร่วมงานทุกท่านได้โปรดอวยพรให้กับทั้งสองคนที่ก้าวผ่านการทดสอบจนได้ผูกพันกันและเติบโตในหมู่บ้านไอโออีอันสวยงามขอให้ทุกท่านอวยพรคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ
โคจังลุงขอฝากมิโนริด้วยนะให้ความสำคัญตลอดไปด้วยล่ะ
พี่ชายน่ะใช้ความสำคัญแค่กับพี่สาวเหรอ
เอ๊ะ
แล้วทาคุล่ะไม่สำคัญเลยเหรอ
ฟังพี่นะทาคุ ทั้งพี่ชายทั้งพี่สาวให้ความสำคัญกับทาคุตลอดนั่นแหละแต่ว่า สำหรับพี่ชายแล้วคือพี่สาวสำหรับพี่สาวแล้วพี่ชายจะกลายเป็นที่หนึ่งยังไงล่ะเพราะงั้นวางใจเถอะ
ไม่เอา
ทาคุ
ทาคุอยากเป็นที่หนึ่งสำหรับพี่ชาย
แบบแบบนั้นไม่ได้นะเพราะว่าพี่มีลูกแล้วนี่ไงเล่า
พี่สาวกำลังโกหกนี่
เอ๊ะ
โรงเรียนอะไรนะมันชายน้อยต่างหาก
อ้าวนั่นมันอะไรกันนะ
จิงโจ้นี่ถึงจะตัวเล็ก
เฮ้ยนี่มันหมายความว่ายังไงฮะ
ทุกท่านใจเย็นๆก่อนนะคะขอความกรุณาอยู่ในความสงบด้วยค่ะ
จะให้ใจเย็นอยู่ได้ยังไง
ก็บอกกับพวกเราว่าเป็นงานมงคลที่ที่โกหกทั้งเพใช่ไหมเนี่ย
แปลว่าโกหกอย่างนั้นสิ
อารัมภบทน่าประทับใจทั้งหมดด้วยเหรอ
แย่ที่สุดเลย
คือคือว่าเรื่องนั้น
อะไร
หมายความว่ายังไงกันเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยสิ
บอกว่าเป็นหมู่บ้านที่ก่อเกิดความรักดูถูกคนที่มาร่วมงานหรือไง
ใช่ทำแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยว
แย่ที่สุดเลย
ขึ้นแล้วนะ
ใช้ไม่ได้เลย
ขึ้นแล้วนะ ขอสักคำได้ไหม อธิบายหน่อย
ยังไง
ขอสักคำหนึ่ง เร็ว
พูดสักที
แล้วนะ ขึ้นแล้วลงยากนะ
พูดให้มันชัดเจนไปเลย
ใช่ขอความชัดเจนด้วย
เลย
แถลงข่าวด้วย
ยังไงฮะ
ข่าวเลยเร็ว
แก้ตัวยังไง
ผู้ชาย
อ้าวอุ้ย
อ้าวเฮ้ย
ผมขอโทษครับ
อ๋อ
ทุกท่านครับ ผมต้องกราบขออภัยอย่างสูงครับ ทั้งหมดนั้นเกิดจากการกระทำโดยไม่ได้ไตร่ตรองของผมเองครับ จากการล้อเล่นเล็กน้อย กลายเป็นเรื่องใหญ่ในชั่วพริบตา พอรู้ตัวอีกทีเรื่องราวก็เลยเถิดจนถอยหลังไม่ได้ซะแล้วล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตัดสินใจโกหกให้ถึงที่สุด นั่นคือความคิดของผมเองครับ
ไอเด็กบ้ามาหลอกลวงทุกคนปั่นหัวคนไปทั่วยังจะมาถอยหลงถอยหลังอะไรอีก
ครับ ผมขอโทษครับ
โอ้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  อืม
ผมนะ เกลียดหมู่บ้านนี้ สุดขั้วหัวใจเลย ตอนที่ผมยังเด็กนะ พ่อแม่ถูกความฝันที่อยากทำเกษตรชักจูง เลยถูกพามาอยู่หมู่บ้านนี้โดยไม่เต็มใจ การใช้ชีวิตยังไม่ทันจะเข้าที่ ความฝันของพ่อแม่ก็พังทลายทันตา จนครอบครัวต้องแตกแยก ผมที่ยังอยู่หมู่บ้านแห่งนี้ จึงเริ่มทำเกษตรแบบกล้ำกลืน สำหรับสิ่งที่ไม่เคยใฝ่ฝัน การเกษตรเป็นงานที่หนักมากครับ ถ้าจะให้พูดตรงๆแล้วก็อยากจะหนีอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเลยล่ะครับ คนที่มอบความหวังให้กับผมที่เป็นเช่นนั้น คือไอดอลคนหนึ่งครับ
อ๋อ
เพลงที่เธอร้อง ละครที่เธอแสดง เมืองหลวงที่ผมวาดไว้นั้นเต็มไปด้วยความฝันและความสุข มีสิ่งที่ผมหลงใหลทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนครับ เพราะว่านึกถึงเธอ ผมถึงยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ทุกท่านครับ ตัวผมน่ะเกลียดบ้านนอก เพราะบ้านนอกนั้นแร้นแค้นและไม่สะดวกสบาย ผลตอบแทนที่ได้มันก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยครับ แต่ว่า เธอคนนั้น บอกผมว่า เธอชอบหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
อ๋อ
ผมถึงได้รู้สึกตัวเป็นครั้งแรก สถานที่ซึ่งผมเกลียดชัง หมู่บ้านแห่งนี้นะได้เลี้ยงดูผมมาตลอด สายน้ำที่ใสสะอาดและภูเขาที่งดงาม อีกทั้งผลผลิตทางการเกษตรที่แสนอร่อยของหมู่บ้านแห่งนี้ ได้สร้างผมในตอนนี้ขึ้นมา ในที่สุด ผมก็รู้สึกถึงเรื่องนั้นสักที ผมคิดว่าถ้าหมู่บ้านไอโออีที่เลี้ยงดูผมขึ้นมา จะมีคนชอบขึ้นได้อีกสักคนหนึ่งก็คงจะรู้สึกดีใจนะครับ อยากจะตำหนิติเตียนผมแค่ไหนก็เชิญได้เลยครับ เพื่อเป็นการขอโทษแล้วผมยินดีทำทุกอย่างครับ แต่ว่า กรุณามองหมู่บ้านไอโออีแห่งนี้อย่างยุติธรรมด้วยครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ
โคซากุ
ริงโก
โคตัน
มิโนริ
โคตันน่ะ ชอบริงโกจิมากกว่าฉันจริงๆใช่ไหมล่ะ เมืองกรุงน่ะดีกว่าบ้านนอกงั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิมิโนริ ชอบแบบไหนมากกว่าหรืออย่างไหนดีกว่า มันไม่ใช่ความคิดแบบนั้น จะต้องมีทางที่สองฝ่ายเชื่อมหากันได้สิ ไม่คิดอย่างนั้นเหรอ เช่นผลผลิตทางการเกษตรจากบ้านนอกที่ช่วยเยียวยาเมืองหลวง ความฝันของเมืองหลวงที่ช่วยเติมเต็มบ้านนอก นกนะนะ ถ้ามีปีกเพียงข้างเดียวแล้วก็มันก็ไม่อาจโบยบินได้หรอก จะเมืองหลวงหรือบ้านนอก ถ้ามีเพียงอย่างเดียวแล้วก็คนเราคงมีชีวิตไม่ได้หรอก ใช่แล้วล่ะ ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเลือกเพียงอย่างเดียวเลยนี่ แค่ชอบทั้งสองฝั่งก็พอแล้วนี่ เพราะอย่างนั้นนะมิโนริ เธอด้วยนะ รินโก พวกเธอทั้งสองคน คือปีกของฉันยังไงล่ะ
ฟรอนเทีย
会いたい時はどうする？翼があればいいのに。君に会いたい時どうする秘密のドアをノックノいいでしょう。
ช่วงปิดเทอมฤดูร้อนคราวนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง
君が私の中で少しずつ大きくなってたのね。いつも一緒じゃなきゃと願うのは当然でしょってやっぱ思っちゃう。誰のせい、切なすぎる胸、優しく抱きしめてよもっとよ。言いたいことがあるけどここにいないのどうして。君に言いたいことがあるから一人ぼっちは嫌よ。言いたいことがあるけど部屋に誰もいないのね。君に言いたいことがあるから秘密のドアでノックノックしてよね。
เอ้ย นั่นก็คือพวกผมยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกมากมายเลยทีเดียวเชียวละครับ
มัวหลุดอีกแล้วจ้า
อาเกฮะ
โทซากุ โอตัน
เอ๊ะ อะไรเหรอ
นี่แน่
งอ อะ ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันนะมันก็โดนไปแล้วนั่นนี่ และด้วยเหตุฉะนี้อาซาโคสกุใช้ชีวิตวัยรุ่นสุดเหวี่ยงการต่อสู้ของพวกเราน่ะมันต่อจากนี้ไปต่างหากเล่า